ค่ะพี่น้องมื้อนี้นะคะยายสิทธิ์สินำเรื่องเล่าวของบอสนกพงศกรค่ะ ที่เพิ่นได้ออกมาให้ข้อคิดหรือว่าให้สติปัญญากับทีมงานนะคะ เพราะว่าการที่เป็นผู้นำองค์กรเป็นหัวหน้าที่มีบุคลากรจำนวนมากที่อยู่ร่วมกันนะคะ แล้วเมื่อวานที่ผ่านมาค่ะพี่น้องคะเป็นวันตัดวิกอีกหนึ่งวันของเสียงวิหคนะคะ แต่หัวหน้านกพงศกรค่ะ เพิ่นได้ออกมาให้ข้อคิดหรือว่าให้สติปัญญากับลูกน้องนั่นแหละค่ะกับ ลูกๆหรือว่าทีมงานที่อยู่ในองค์กรของบอสนกพงศกรนะคะ บอสนกค่ะได้ออกมาโพสต์นะคะ บน Facebook ส่วนตัวของบอสนกนะคะ เพิ่นบอกว่า คิดลบต่อเพื่อนร่วมงานของตัวเอง ประทะอารมณ์บ่ยิ้มแย้มแจ่มใส ใช้คำพูดที่ไม่ดี ไม่ให้เกียรติเพื่อนร่วมงานบ่ให้เกียรติหัวหน้าพูดจาข่มคน สิ่งเหล่านี้ผมไม่ได้จ้างเด้อ อย่าหาทำ ผมบ่มักของแถม ใช้สติให้มาก ทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุด บกพร่องให้น้อยที่สุด สร้างสปิริตให้หัวหน้าเห็น เพื่อได้รับโอกาสดีๆ นี่คือหน้าที่ของเราทำงาน ได้เงิน สุขสันต์วันตัดวิกนะลูกน้อง นี่คือข้อคิด และก็เป็น ข้อคิดที่ดีค่ะ การที่ อยู่ร่วมกับคนกลุ่มมากนะคะ สิ่งที่บอสนกเว้านี่ถ้าเฮา เว้าข่มคนอื่นบ่ยิ้มแย้มแจ่มใส เว้าเสียดสีผู้อื่น นั่นคือเป็นสิ่งที่บ่ดีนะคะ บอสนกเพิ่นก็เลยได้ออกมา เว้าก่อนที่สิจ่ายเงินลูกน้องก่อนที่สิตัดวิกนั่นล่ะค่ะ คือการเป็นผู้นำองค์กรก็เหมือนพ่อผู้หนึ่งที่ปกครองลูก จำนวนมากค่ะ เป็นองค์กรใหญ่ ๆ อีกหนึ่งองค์กร ซึ่งเรียกได้ว่าถ้า บ่แข็งแกร่งเติบนี่อยู่ยากเด้พี่น้องอยู่ยากกับ ร้อยพ่อพันแม่หลายคนหลายอารมณ์หลายความคิดนะคะ แล้วสิ่งที่บอสนกพงศกรได้ออกมาให้สติกับ ลูกๆในทีม ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมาก แล้วบอสนกบอกได้เลยสมแล้วกับการที่ เป็นผู้นำ เป็นผู้นำในที่นี้ บ่แม่นซ้ำว่าเป็นพ่อเป็นแม่เฮาเป็นพ่อเป็นแม่เฮามีลูกแค่อย่างมากอะ4-5คนหรือ2คน3คน เฮายังปกครองยากเลยแม่นบ่พี่น้อง แล้วนี่เพิ่นปกครองคนจำนวนหลายร้อยคน ในตรงนั้นต่างจิตต่างใจต่างความคิดแม่นบ่คะพี่น้อง ซึ่ง ตรงนั้น มันเป็นอีหยังที่แบบว่ายากมากสำหรับการบริหารหรือว่าการเป็นผู้นำคนหมู่มาก ค่ะพี่น้อง แล้วบอสนกนะคะ เพิ่น เป็นคนที่มีใจ เอื้อเฟื้อเพื่อแผ่และก็ให้โอกาส กับทุกคนในองค์กรของเพิ่นนะคะพี่น้อง บอกได้เลยว่าผู้ชายคนนี้สุดยอดของการเป็นผู้นำอีหลีบ่ได้มายกย่องบอสนกอีหยังเด้อค่ะเว้าตามที่เห็นเว้าตามที่เห็นเว้าตามที่ติดตามมานะคะ เพราะว่าเพิ่นเป็นผู้ให้ แล้วการที่เพิ่นอยู่ ในจุดนี้คือเรียกได้ว่าเพิ่นเป็นพ่อนั่นล่ะเพิ่นเป็นผู้นำเพิ่นเป็นหัวหน้าแต่การวางโตของบอสนก ติดดินมากพี่น้อง อีหลี ติดดินแฮงบ่วางตัวว่าเจ้าของเป็นใหญ่บ่วางตัวว่าเจ้าของเป็น หัวหน้าเวลาจริงจังกับงานกับหน้าที่เพิ่นก็จริงจังอยู่ค่ะ แต่เวลาที่นอกเหนือจากเวลาที่บ่ได้ อยู่ในงานแล้วน่ะ ติดดินกับลูกๆมาก ติดดินกับน้องๆมาก กินตำบักหุ่งไปเห็นลาวลาวค่ะ บอสนกน่ะ ลาวตัวคือข่อยนี่แหละลาวๆแบบ ง่ายๆแหมพี่น้องลาวๆง่ายๆคือแบบบ่ไฮโซ บ่มีอีหยังที่แบบเป็นพิเศษฉันเป็นหัวหน้านะฉันเป็นผู้นำนะเธอต้องพิเศษกับฉันเธอต้องแยกกับฉันไปคนละที่กินข้าวก็บ่ต้องมากินร่วมกันสิไม่ใช่ค่ะสำหรับบอสนกแล้ว กินโซกเลกกับโซกเลกไปค่ะตำบักหุ่งซั่วไปนำหมู่นี่พี่น้อง เห็นแล้วคืออบอุ่นเห็นแล้วคือประทับใจในผู้นำคนนี้นะคะ ขอยกย่องชมเชยการเป็นผู้นำการบริหารของบอสนกบอสนุนะคะ เพิ่นบ่น่า บ่แปลก ที่คนในองค์กรฮักเพิ่นค่ะพี่น้อง แล้วที่เพิ่นออกมาโพสต์มาเว้านี่ เป็นเรื่องที่ดี เป็นเรื่องที่ดี มันเป็นหน้าที่ของผู้นำ ที่ต้องออกมาเว้านิดๆน้อยๆก่อนที่สิรับเงินหรือว่าก่อนนี่เพิ่นก็ให้สตินั่นแหละค่ะพี่น้องคือสิ่งเหล่านี้อย่าเฮ็ดอย่าทำมันบ่ดี มันบ่ดีต่อองค์กร มันบ่ดีกับผู้นำถ้าเจ้าเข้ามาแล้วก็ต้องทำหน้าที่แสดงสปิริตของตัวเอง ให้หัวหน้าเห็น ให้เพิ่นได้ไว้เนื้อเชื่อใจ ให้เพิ่นได้ เบิ่งผลงานเจ้าของนะคะ เพิ่นเว้าถืกคักค่ะพี่น้องคะสำหรับบอสนกนะคะ นี่คือความคิดความอ่านของผู้นำองค์กร ที่หลายคนให้ความไว้เนื้อเชื่อใจบอสนกพงศกรค่ะพี่น้องคะนี่คือเรื่องเล่าที่ควรยกย่องแล้ว ขอให้ ทุกคนที่อยู่ในองค์กร ทุกคนที่อยู่ในเสียงวิหคค่ะ ให้คิดซะว่าทั้งสองหัวหน้าสองบิ๊กบอสเพิ่นเป็นผู้ให้โอกาสเฮา เป็นผู้ให้โอกาสให้ทุกสิ่งทุกอย่าง ให้มีงานทำ ให้มีเงินไปจุนเจือครอบครัว ผู้นำเป็นผู้ให้เฮา ให้โอกาสที่ดีกับเฮา ให้สิ่งดีๆกับเฮา เฮาควรที่แสดงไมตรีจิตต่อกันนะคะ คือสิ่งใดดี สิ่งใดคิดว่าถูกต้อง จงทำสิ่งนั้นในการที่เฮาอยู่ร่วมกับคนหมู่มาก แล้วก็อย่างน้อยเลยก็คือแสดงให้ผู้นำ ให้หัวหน้าเพิ่นเห็นว่าเฮามีความสามารถในจุดนี้จุดนี้แล้วหัวหน้าเพิ่นมีสายตาที่เฉียบคมอยู่แล้ว บ่ต้องห่วง แม่นเพิ่นบ่ออกมาเว้าในตรงนั้น เพิ่นจับตามองอยู่แล้วค่ะ เพิ่นซอมเบิ่งเฮาอยู่แล้วนั่นล่ะ ว่าแต่ละคนผู้ใดมีดีอันใด ผู้ใดมีความสามารถทางใด ผู้นำ คันเพิ่นบ่เก่งจริง สายตาบ่เฉียบคมจริง เพิ่นเป็นผู้นำบ่ได้ เพิ่นบ่ยืนหยัดอยู่เท่าซุมื้อนี้นะคะ สำหรับเสียงวิหคในปีนี้บอกได้เลยว่าสุดปัง สุดปังมากสำหรับหมอลำเสียงวิหค แล้วก็ล่าสุดอีกครั้งหนึ่งค่ะ สำหรับงานทุ่งศรีเมือง วันที่ 1 ธันวา 2567 เป็นอีหยังที่เฮาภาคภูมิใจในเสียงวิหคมากว่า เสียงวิหคเป็นหมอลำที่มีชื่อเสียงระดับประเทศคือกันค่ะพี่น้อง ระดับต้นๆเลย เพราะว่าได้ไปแสดงในงานทุ่งศรีเมืองในวันที่ 1 ธันวา 2567 เป็นงานฟรี เป็นวงแรกที่ได้ไปแสดง พี่น้องอย่าลืมไปให้กำลังใจหลายๆค่ะ บอกกล่าวไว้แต่เนิ่นๆ เฮาสิได้เตรียมโตค่ะพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ก็ฝากเรื่องราวข้อคิดของบอสนกพงศกรนะคะ ที่มีต่อองค์กรเป็นข้อคิดที่ดีนะคะ ฝากไว้ให้คิดค่ะ สำหรับมื้อนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้นะคะ สวัสดีค่ะ